สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้ที่อุบลราชธานีครับกับวันที่ 7 สิงหาคมยามเช้ากับรอบที่1นะครับวันนี้ทยอยขึ้นรถบรรทุกครับวันนี้นี่รถกระบะ รอบนี้น่าจะถึง 10ไหมครับรอบนี้
ถึงครับถึง อันนี้เขาก็ไปเอามาอีกครับกำลัง
เดี๋ยวมาอีกครับเนาะ
ครับผม
ทยอยแพ็คครับเนาะ
ครับ
อยู่ข้างในก็ยังเหลือเยอะครับเหลือเยอะครับวันนี้นี่บรรยากาศยามเช้าวันนี้ที่ร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับ นี่ก็มีรถบรรทุกมาอีกหนึ่งคันนะครับ ข้างในนี้ก็กำลังเพิ่งมาถึงครับ ยังไม่ดับเครื่องนะครับคันนี้ ครับคันข้างในครับสีแดงๆ กำลังทยอยเตรียมอุปกรณ์ในวันนี้ สวัสดียามเช้าทุกท่านด้วยนะครับกับโปรดีทีเด็ดกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับ รันกันแต่เช้าครับงานต้องรีบแต่เช้าเพราะวันนี้งานน่าจะเยอะวันนี้ วันเสาร์นี่ลูกค้าเยอะวันเสาร์นี่ครับทยอย นี่ครับมาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เด็ดๆเลยครับนี่ อัปเดตทุกวันครับรถบรรทุก นี่เป็นเดก้าครับเดก้า ได้ประมาณ 300,000 ปลายๆครับคันนี้ เดก้า195เอามายังไม่ได้เช็คสภาพแต่ว่าเดินทางไกลครับประมาณ600กิโล650กิโลครับ ครับ บรรยากาศยามเช้าครับวันนี้ 7 สิงหาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับมาชมบรรยากาศอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆให้ลูกค้าได้ชมกันครับวันนี้เนี่ย คันนี้ก็รอใส่เคน ถือได้ว่าทยอยส่งมอบกับครบทุกคันแล้วนะครับ สวัสดียามเช้าท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ตู้ double turbo ก็เตรียมส่งมอบนะครับตอนนี้ double turbo ทยอยเอาตู้เอาอะไรออกมาเลย double ก็หมดแล้วนะครับ เกือบ40กว่าใบ ครับ สวัสดียามเช้าด้วยนะครับโปรดีทีเด็ด กับข้อมูลที่แตกต่างที่อุบลราชธานีครับสวัสดีครับนะครับมาชมสินค้ามือหนึ่งมือสอง มาที่ร้านก็แวะมาชมนะครับตู้ลำโพงอุปกรณ์ลำโพงต่างๆอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์เบตเตอร์เลตมากมายครับให้ชม ทั้ง V1 V2 V3 แล้วก็รุ่น TD นะครับ ใหม่ล่าสุดรุ่น TD1 ครับโอ้ราคาบอกเลยว่าพร้อมดอก 2,990 บาทนะครับ นี่อาจารย์จอยก็ทำความสะอาดครับ นี่ครับ ป๋าจอยเดชอุดม <laughs> โอสีเมืองใหม่นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่ครับลำโพงตัวนี้เรารอส่งมอบครับตัวนี้ประกอบ นี่รุ่นใหม่ล่าสุด TD1 ครับ TD1 ตัวนี้รอส่งไหมพี่จอยตัวนี้ ตัวนี้รอแพ็คใช่ไหมตัวนี้ นี่รอแพ็คส่งไหมตัวนี้ รอแพ็คส่งนะ นี่ประกอบให้เสร็จเป็นรุ่น TD1 ครับนี่รุ่นใหม่ล่าสุดครับ TD1 นี่ครับ 2,990 บาทพร้อมดอกนี่พร้อมดอก เดี๋ยวโปรโมชั่นพิเศษยามเช้าวันนี้นะครับพาชมสินค้า ทยอยจัดส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองนะครับนี่ V3 ก็ 2,490 บาทครับยังเป็นโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ ตัวนี้โอ้โหตัวนี้รอ โอ้โหสวยครับตัวนี้ครับนี่ เดี๋ยวรออุปกรณ์รอราคาตัวนี้ครับนี่เราจัดอุปกรณ์จัดโซนใหม่ครับวันนี้ เดือนนี้เราจะไม่จัดโซนใหม่ครับเดือนนี้ครับเพราะว่า ช่วงนี้เดินทางส่งมอบชุดเครื่องเสียงครับตัวนี้ ชุดเครื่องเสียงประชาม่วนชื่น นะครับ <laughs> ชุดใหม่ล่าสุด ตอนนี้เราเข้าแผ่นกองวางนี้นะปูพื้นแล้วก็วางแผ่นกองตัวนี้ วางแผ่นกองตัวนี้ ครับ สวัสดียามเช้าท่านด้วยนะครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้7 สิงหาคม 2564ครับพาชมกับงานเร่งๆรีบๆอีกหนึ่งวันนะครับในรันแต่เช้า ปกติก็พาชมในมือสองวันนี้เรามาชมของใหม่กันบ้างนะครับ ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมกับทุกราคานะครับออเดอร์6ออเดอร์ ต่างๆเทอร์โบก็ 1,600 บาทครับไม่อาจน่าจะเป็นเกรดไปอัตราภูเขานะ20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดตัวนี้ครับอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมตัวนี้ครับ 1,600 บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้ครับตัวนี้ จากปกติ 1,900 บาทนะตัวนี้ แล้วก็ V1 ก็ 1,390 บาทครับ V1 12 นิ้วนะครับตัวนี้ ตั้งได้นอนได้ตัวนี้ครับถ้าแขวนก็เพิ่มที่จุดสลักแขนอีกนิดนึงตัวนี้ครับ และ TD1 แล้วก็รุ่น V3 เนี่ย V3 2,490 บาท V1 ก็4ใบ 7,500 บาทครับ V1 ครับรุ่น TD1 รุ่น TD1 ใหม่ล่าสุดรุ่น TD1 ครับก็ราคาเดิมนะตัวนี้ครับ J-Bin ก็ 1,900 J-Bin 1,900 บาท นี่นะครับ J-Bin 1,900 บาทนะครับ เทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด 2,700 บาทครับตัวนี้อัดแน่นๆเลยตัวนี้ครับนี่ อยากชมรุ่นไหนรายการไหนราคาไหนก็มาดูมาชมนะครับมีทุกรูปแบบให้ได้ชมกันครับบอกเลยว่าราคานี้ฉบับสบายกระเป๋านะครับมีให้เลือกชมแล้วก็มีโปรโมชั่นใหม่วันนี้ก็รุ่น TD1 ครับ TD1 ราคาอยู่ที่ใบละนะครับ 2,900 บาทพร้อมดอกตัวนี้ครับ TD1 ตัวนี้ครับนี่ เนี่ยรุ่น TD1 นะ 2,900 บาทเนี่ย TD1 กำลังประกอบดอกครับตัวนี้ ชุดแขนโรงงานสลักโรงงานนี่ครับนี่ รอใส่ดอกนี่ครับนี่ ไม่อัด 20 มิลครับตัวนี้ สีระเบิด TOA ที่เราใช้มา 20 มิลหัวจับเหล็กสลักชุดแขนโรงงานตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 2,990 บาทพร้อมดอกครับตัวนี้ราคานี้พร้อมดอกครับแหลมยูนิตคอม CC ลำโพง350 วัตต์ network ในตัว นี่นะครับครบเซ็ต จะได้เป็นรุ่นไหนจะเป็นดอกลำโพงกิฟเป็นลำโพงรุ่นไหนก็มาคุยกันได้นะครับมีทุกรุ่นแบบให้ได้ชมสินค้ามือหนึ่งแล้วก็สินค้ามือสอง นะครับเปิดไฟสตูดิโอหน่อย ไปดูในสตูดิโอครับเราก็ไว้สลับรองระบบเสียงให้ลูกค้านะครับ ผลิตทุกวันนะครับ OT ทุกวันนะแม่อาจารย์กะ
ครับ
นี่ครับมาเปิดไฟครับมาข้างในก็นี่ต้องเปิดไฟก่อนนี่ครับ ข้างในก็ ชุดรองระบบเสียงครับข้างใน ลองฟังชุดไหนครับเสียงตัวไหนบอกว่าในห้องนี้ มาเก็บสายพี่นะสาย นี่ตัวนี้เตรียมลองระบบเสียงด้วยครับนี่2x2 4x4 ก็มาชมว่าจะชมชุดไหน เซตไหน 8x8 ก็มาดูมาชมกันได้ที่ร้านเดี๋ยวฟังชุด 8x8 ทั้งระบบหรือฟัง sound ดนตรีสด ระบบไฟแสงสีก็มาดูมาชมได้ครับเซต 4x4 2x2 กับงานดนตรีสด กองสดหรือว่ากองอะไรก็มาดูกันได้ครับวันนี้นะขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับอัปเดตโปรโมชั่นวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ7 สิงหาคมสินค้ามือหนึ่งวันนี้พาชมกันอย่าง หลายรูปแบบครับแล้วก็มือสองอยู่ฝั่งที่โซน2นะครับ โซน1กับโซน2จะเป็นสินค้ามือหนึ่งแล้วก็มือ2โซน3เป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดนะครับโซน3โซน4ก็จะเป็นร้านอาหารกาแฟดีคอฟฟี่ช็อปที่โซน4นะส่วนโซน5ก็จะเป็นขนส่งโลจิสติกแล้วก็แผนกทั่วไปเครื่องปั่นไฟอุปกรณ์รถบรรทุกนะครับแล้วโซน6ก็จะเป็นเหล็ก เวทีเหล็กอุปกรณ์ต่างๆที่โซน7นะครับก็ฝากติดตามส่วนโซน0ก็จะเป็น ที่โซน0ก็จะเป็นเหล็กใหม่เหล็กสร้างบ้านเหล็กรูปพรรณนะครับ ทุกอย่างก็มาชมได้เนี่ยตรงเรียมประกอบครับ รันกันแต่เช้าครับเอาข้างนอกเลยครับจะกรอบนอกกันเลย รันกันยามเช้าแล้ววันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ